อาเจ้า โอ้โห โอ้โหเอาไปตอนอีไม้นะครับตัวนี้ครับ <laughs> ตึกปั๊มขึ้นเลยลงต่ำเนี่ย โอ้ยครับพี่น้องครับตาได้สวัสดีครับพี่น้องครับแล้วครับ โอ้ยเขาจะพยายามเบ็ดครับพี่น้องครับ โอ้ยก็สิออกได้พี่น้องเอ้ย มือนี่ลมวอยวอย โอ้ยครับตุลพลครับพอดูน่าจะเริญครับผม ขอให้เฮานะครับมาใจซอยไทยเฮาครับ ขอให้ไทยเฮาโชคหมานครับฝั่งสปป.ลาวครับ โอ้ยครับพี่น้องครับ วันนี้ <laughs> ลงมาคำนะครับพี่น้องจักโมงแล้วล่ะมันเนี่ยครับ 4:30ครับพี่น้องก็ลองให้อาหารปลาเจียมเสีย โจ้นะครับ FC เฮานะ พี่น้องครับ วันนี้ <laughs> บ่ได้มาโต้คลื่นนะครับแต่ว่าปู น้ำฟองครับพี่น้องครับ พูดแล้วครับทั้งเหนือครับพี่น้องครับจวดๆนะครับ โอ้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ โต้คลื่นครับโต้คลื่นครับพี่น้องครับ ลงมาโต้คลื่นครับ ยามเย็นเราพากันเดินเล่น เราพากันเดินเล่นอยู่ริมฝั่งโขง เอาใจใส่ห้องครับพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ จับเต้า <laughs> แต่ก่อนมันจะเป็นหมากน้ำเต้าครับพี่น้องเนี่ย จับปูจับปูจับเต่าครับเดี๋ยวนี้ เป็นไอ เราก็ใช้วัสดุนะครับที่เหลือใช้ กระปุกนะครับกระปุกน้ำเกลือครับพี่น้อง ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อนครับพี่น้องครับ ถอยถอยถอยใส่เกียร์ถอยก่อนจรึบดากพอดี โอ้โห ไปไปไป
โอ้ยมันแม่
เฮ้ กูเหยื่อ เฮ้ยเอาก่อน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  เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอ้ยครับ จับเพียดแรกกับมีอาการยาหลุดนะครับเด้อ ภาวนาภาวนาครับภาวนาเตรียม ตอง โอ้มีอาการแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับเด้อ โอ้ โอ้ เดี๋ยวต้องไปเอาครับนะ เอาเหยื่อให้เพื่อนนะครับ <laughs> ยา โอ้โห เอาครับ
เอาจะกระปุกเนื้อหน่อยนะมาปุกหน่อยนะมันมีหน่อยเออ
เหยื่อเด็ดเหยื่อเด็ดบงโก โอ้ยยังมีแขนเจ้าเงาคือแขนไม่น่าเลยไปเอา ตัวแรกแขกหมานะครับจะเขาเอ้ย ปาก เกะ อาเจ้า โอ้โห โอ้โหเอามาตอนอีไมนะครับตัวนี้ครับ <laughs> เอ้ย ตึกปั๊มคืออะไรลงตามเนี่ย
ได้เบ็ดใหญ่
ตึกโอ้กินไม่ได้วะนี่
ว้าย
โอ้เธอมันจื้อ
เบ็ด
โอ้โห โอ้เจ้าเม็ดใหญ่มาแซ่บใช่วะ
โอ้ย
ฮะ
มันขาดบ่ไม่ใช่
โอ้โธ่ดีไปเลย ปลาคับวะนี่
เออ
โอ้ใหญ่กว่านี้นะ ฮะ จนล่าไป
แล้วมันตัวใหญ่เบ็ดใหญ่เนาะใส่
เออ
เปลี่ยนเบ็ดใหม่
อีฟอีไหม
เปลี่ยนปักกิ่ง
รถละ เกือบโลครับพี่น้องครับ โอ้โหครับพี่น้องครับมานอิหลีด้วยครับโจ้แล้วครับ โอ้โตขึ้นนะครับพี่น้องครับ ยาเบ็ดโตคลื่นครับพี่น้องเอ้ย มา นี่ดอกเลย อย่าพลาดอย่ากระพริบตา เยอะเยอะเยอะ คือเต้นมาคือดองแท้ โอ้ครับเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามไปห้องครับพี่น้องครับ เหยื่อที่ใช้ก็คือบ้องโกครับเป็นเหยื่อเด็ดของเขานะครับ ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ลุ้นมาลุ้นมาลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับมาลุ้นต่อไป บนักหัวบ่ ได้บ่แต่หลุงบนักหัวบ่ ครับ โอ้ขนาดเซตเว่นนะครับ พี่น้อง FC แล้วก็สิได้เห็นหน้าตู้ลมพะเลาะนะ วันนี้เห็นแต่พระเอกหนูน่าจะเรื่อนครับ
บ่จ้อง
สาวทั้งฟังสปป.ลาวครับ มันไปใส่กับผู้สาวพม่าสอนสวิงครับ ไปพ่อกันมาท่านโอ้เจ้าซื้อหนูน่าจะเรื่อนบ่ว่าซั่นเด้อพระเอกนะครับช่องตู้ลมพะเลาะครับ <laughs> โอ้ยตู้ลมเพิ่นตู้ลมเนี่ยเป็นแต่ช่างภาพแต่เขาบ่ฮู้ครับเขาบ่ฮู้จักเลย หมดตอนนี้เนาะ โอ้โจม โจมลอยมาเนาะ <laughs> ลอยมาเนาะ สำนี่แหละครับพอดีแซ่บครับพี่น้องครับมาดีนครับครับดีนครับครับตะลึงลำวงสกันครับ น่า อย่างดีครับได้2ตัวแล้วครับเพียดนี่เราเนี่ยครับ4ตัว หักน้อยเท่าฟ้าดวงใจหลายเลยนะครับพี่น้องเกือบ2 โลแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ตัวใหญ่บลึบมาทีนะ ตัวใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก เฮ้ยเหี้ยฟอยมันติดดีแท้ อุ้ยคัดชีกันแล้วนะครับพี่น้องตัวนี้ ยังอีกเพียรหนึ่งไปได้ครับอยู่ใต้ครับพี่น้องครับนะมาเบิ่งกันครับ เฮ้ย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 เพียรเนี่ยแหละครับที่ปากเครื่องรุดเพียรนี่เนาะ เพียรมาเมื่อกี้เนาะ โอ้ เพียรสุดท้ายเราสุดท้ายเรานะครับ มาลุ้นด้วยกันจะมาหรือเปล่าดึกๆ โด โอ้ครับเล่นหมักปินมาเลยครับ ฮ่าฮ่า โอ้เกือบสิปิดเกมเลยครับพี่น้องครับเชียร์โอ้เต็มละ เกือบสิปิดแล้วครับเกือบสิปิดคลิปแล้วครับ มีบอมีบอ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ บีมี มีมีแปลว่ามี <laughs> ภาษาพูดไทยครับพี่น้องครับ มีมี มีมีเนี่ยมีมีแปลว่ามี นะนะนะตัวใหญ่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ เจ้าอันนี้แหละดึกๆนะ โอ้ยโถอีเมเอ้ย ยังบ่โอ้ใกล้ๆก็นะสัมผัสใกล้ๆครับพี่น้องครับสัมผัสดูใกล้ๆโอ้ครับออกอักลากเลยครับออกอักลากเลย โอ้ครับ สาวบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ฮะฮะ เจ้า มา มา โอ้โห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 นี่ครับผม มีอีกไหมมีอีกไหม หางแดงๆขึ้นมานะ ตัวปุ่มๆกลมๆมนๆ มีไหมครับมีไหมครับ ครับพี่น้องครับนี่ฟังสปป.ลาวครับพี่น้องครับ ฟังสปป.ลาวสปป.ลาวย่อมาจาก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ย่อว่าสปป.ลาว นี่บ่ครับพี่น้อง โอ้โหมีแต่ขาดกับขาดแต่ว่าปึดปึดปึดปลาเครื่องใหญ่บ่ครับ <laughs> จ้า โอ้ ครับพี่น้องครับ ตายห้าเลยว่ะจ๊ะโอ้
เลย
<laughs> ครับพี่น้องครับ เก็บแล้วครับพี่น้องครับนะ ปลาห้ามกับอักลากเลยครับอักลากมัน3 โลครับนะมื้อนี้ก็แต่ว่ากะ
หางขึ้นเลย
บ่ขาดแรงขาดง่ายครับพี่น้อง นะฮะบ่ขาดแรงขาดง่ายฟ้าวจะว่าไป
โอ้ยพ่อจะได้เลย
ขาดแรงขาดง่าย นะครับพี่น้องครับ
เอาหาง
ปิดคลิปแล้วนะครับอ่ะ ที่นี่ก็ จะลาพี่จะลาน้องไปแล้วนะครับเด้อบ๊ายบายครับพี่น้องครับ ผลงานกับผลงานผลงาน จื้อกระจายกระจายเลยครับนี่